เทศกาลบ๊ะจ่างหรือตวนอู่เจี๋ยเนี่ยยูเนสโกได้ประกาศมรดกโลกในทางวัฒนธรรม เพื่อรำลึกถึงกวีซีหยวนขุนนางแคว้นฉู่แนะนำให้กษัตริย์แคว้นฉู่เนี่ยเสริมสร้างกำลังทหารให้แข็งแกร่ง แล้วก็เป็นพันธมิตรหกรัฐเพื่อต่อต้านรัฐฉินตำนานเนี่ยเขาก็กล่าวกันว่าซีหยวนเนี่ยพอโดดน้ำตายชาวบ้านเนี่ยรักเพราะเป็นขุนนางตงฉินเข้าใจว่าดั้งเดิมเนี่ยวิเคราะห์ไว้ว่ามันเป็นเทศกาลของชนกลุ่มน้อยทางใต้หรือพวกไปเย่ตอนหลังเนี่ยจีนเนี่ยต้องการกลืนกายก็เอาตำนานซีหยวนตำนานอูจือซีเข้ามาสวมกลืนวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาสู่วัฒนธรรมฮั่นวัฒนธรรมใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดีบีซัวเถาวันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะ สองศูนย์สองห้า หรือถ้าเอา ห้าสี่สาม มาบวกก็จะเป็น สองห้าหกแปด พุทธศักราชนะครับ ก็ในทางประเพณีจีนวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของทางจีนนะฮะ ก็เป็นเทศกาลบ้านเราเขาเรียกว่าเทศกาลบ้ายไหว้บ๊ะจ่างนะฮะ หรือภาษาจีนกลางเรียกตวนอู่เจี๋ยนะครับ ตวนอู่เจี๋ยเนี่ยเอ่อตามปฏิทัศนับตามปฏิทินจันทรคตินะฮะ ก็คือ วันที่ห้าเดือนห้านะครับ ก็จะถึงเทศกาลตวนอู่เจี๋ยปฏิทินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เขาเรียกปฏิทินสุริยคตินะครับ ซึ่งวันปีใหม่ก็คือวันที่หนึ่งมกรานะครับ ตรงเป๊ะวันสำคัญต่างๆนะครับ วันเฉลิมห้าธันวาวันอะไรเนี่ย ตรง ทุกปีไม่มีเปลี่ยนแปลง แต่ ปฏิทินจันทรคติเนี่ยเขาเอาไว้สำหรับเพาะปลูกนะฮะกำหนดเริ่มต้นของฤดูกาล เพราะฉะนั้นวันมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย อย่างเช่นวันตรุษจีนเทศกาลต่างๆเนี่ยแต่ละปีจะไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาก็จะซื้อ ปฏิทินจีนเนี่ยโหราศาสตร์หนำเอี้ยงอ่ามาดูนะฮะ ในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าตรุษจีนวันนี้ปีนี้ตรงกับวันไหนอ่าเชงเม้งปีนี้ตรงกับวันไหน เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างอ่าปีนี้ตรงกับวันไหนวันไหนนะฮะไหว้พระจันทร์ตรงกับวันไหน เนี่ย อันนี้ก็คือ ปฏิทินแบบจันทรคติสำหรับปีนี้มันก็ตรงห้าเดือนห้าเนี่ยมันก็ตรงกับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมก็คือวันนี้นั่นเองผมก็เลยจะมาพูดถึงเกร็ด ของเทศกาลบ๊ะจ่างนะครับหรือตวนอู่เจี๋ยเนี่ยก็ โดยลงลึก นิดนึงนะฮะก็ถ้ามันถ้าเป็นการพูดแบบกว้างๆทั่วๆไปเนี่ยท่านก็ไปฟังจาก ที่อื่นก็มีเยอะแยะละเพราะฉะนั้นเอ่อ การมาฟังช่องนี้เนี่ยผมก็อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้อะไรที่มันเป็นรายละเอียดนะฮะ นิดหนึ่งในเชิงประวัติศาสตร์มีเอ่อ ข้อคิด ตรงนู้นตรงนี้ซึ่งเอาเก็บไปไปไว้ใช้ได้นะฮะ เทศกาลตวนอู่เจี๋ยเนี่ยหรือเทศกาลบ๊ะจ่างเนี่ยหรือไหว้ไหว้ บ๊ะจ่างหรือภาษาจีน กลางเนี่ยเขาเรียกเอ่อ ตัวบ๊ะจ่างเนี่ยเขาเรียกจงจื่อนะครับแต่ว่า ภาษาแต้จิ๋วเรียกบะจ่างหรือโร่จงเติมคำว่าบะหรือเนื้อเอามาไว้ ข้างหน้า นะฮะแล้วก็ ให้ความสำคัญว่าเนี่ยอันเนี้ย ต้องมีเนื้อเป็นส่วนสำคัญ นะครับก็เรียกแตกต่างกัน ไม่เหมือนกันนิดนึงนะฮะสำหรับเทศกาลนี้เนี่ย ในปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ยูเนสโกได้ประกาศเป็นมรดกโลกในทางวัฒนธรรมนะครับ ก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ คนจีน มาเฉลิมฉลองกันในในเทศกาลตวนอู่เจ๋เนี่ยครับ ทีนี้ ตำนานตวนอู่เจ๋เนี่ยมีมาอย่างไรนะครับ ผมจะเล่านิดหนึ่ง อันนี้ท่านก็ทราบกันอยู่แล้ว เราก็ คุ้นเคยกัน หาดูเอ่อ search ในทั่วไปในเน็ตในอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกว่า เอ่อเพื่อรำลึกถึงกวีซีหยวนนะครับอันนี้ตำนานของทางจีนแต่ทาง คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยชื่อสืบเชื้อสายมาจากจีนทางใต้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น แต้จิ๋วไหหลำฮกเกี้ยนกวางตุ้งอะไรพวกนี้ก็ ไม่ค่อยจะพูดถึงซีหยวนกันเท่าไหร่ซีหยวนเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ สิ่งที่ชาวจีนแผ่นดินใหญ่เอามาผูกนะ กับเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปซีหยวนนี่ก็คือใครเขาคือขุนนาง นะครับขุนนางแคว้นฉู่แคว้นฉู่นี่อยู่ในยุคปลายราชวงศ์โจวยุคนั้นเขาเรียกชุนชิวจั่นกัวอ่า นะครับ เอ่อก็ ยุคตงโจวละอ่ายุคตงโจว ราชวงศ์โจวใกล้ๆจะล้มซีเหวียนเนี่ย ก็เป็น ขุนนางแล้วก็เป็นกวีด้วยของแคว้นฉู่นะครับ ก็พยายาม แนะนำให้กษัตริย์แคว้นฉู่เนี่ย นะครับ เสริมสร้างกำลังทหารให้แข็งแกร่งแล้วก็เป็นพันธมิตรหกรัฐเพื่อ ต่อต้านรัฐฉิน รัฐฉินก็คือฉินสื่อหวังหรือจินซีฮ่องเต้ซึ่งต่อมารวมประเทศได้นี่แหละ นะฮะก็เป็นพันธมิตรกันหกรัฐก็เป็นรัฐเล็กนะฮะรวมกันเพื่อต่อต้านรัฐใหญ่จะได้มีกำลังสู้นะครับ พอต่อมาภายหลังเนี่ย กษัตริย์แห่งแคว้นฉินเนี่ยก็ใช้วิธีติดสินบนข้าราชการกังฉินของแคว้นฉู่นะครับให้ใส่ร้ายซีเหวียนแล้วก็ฮ่องเต้หรือว่ากษัตริย์ของแคว้นฉู่เนี่ย พอโดนยุมากๆเข้าก็เชื่อ เชื่อก็เลยปลดซีหยวนออกจากตำแหน่งขุนนางนะครับซีหยวนก็ ล่อนเล่แล้วก็ไปอยู่กับชนกลุ่มน้อยของพวกไปเย่นะครับชนกลุ่มน้อยทางใต้แล้วก็บทกวี เนื่องจากพื้นฐานตัวเองเนี่ยเป็นกวีก็แต่งกวีออกมาโดยมีใช้ภาษาของท้องถิ่นไม่ใช่ภาษาของจีนในสมัยนั้นคือภาษาฉู่นะครับแต่งออกมาบทกวีรูปแบบใหม่ออกมาเขาเรียกว่าฉู่ซือนะครับบทกวีฉู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะพรรณนาถึงความโศกเศร้าความที่ว่า ไม่สมหวังนะฮะ ที่เอ่อในการที่จะพัฒนาบ้านเมืองสิ่งที่ต้องการให้เห็นในอุดมคติให้บ้านเมืองสงบสุขเข้มแข็งอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ผิดหวังนะฮะสุดท้ายเนี่ย เนื่องจากกษัตริย์เนี่ยไม่เชื่อซีหยวนนะครับแคว้นฉู่ก็ล่มสลายนะฮะ แคว้นฉู่ก็ไม่ได้เป็นพันธมิตรกับหกรัฐเพื่อต่อต้านแคว้นฉินนะครับฉินก็เก็บทีละรัฐทีละรัฐทีละรัฐแคว้นฉู่ล่มสลายซีหยวนก็โดดน้ำตายนะฮะในวันที่ห้าเดือนห้านี่เองเขาก็เป็นจัดงาน รำลึกถึงเทศกาล ไหว้บ๊ะจ่างในวันที่ห้าเดือนห้าทีนี้มันก็มีเกร็ด ที่ว่าหาอ่านได้เยอะแยะแต่ผมจะเล่าคร่าวๆอย่างนี้แล้วกันนะครับก็ เขาบอกว่าการเทศกาลไหว้พระจ่างบ๊ะจ่างเนี่ยเอ่อ ตำนานเนี่ยเขาก็กล่าวกันว่าซีหยวนเนี่ยก็ใช่ไหมฮะ พอโดดน้ำตายชาวบ้านเนี่ยรัก เพราะเป็นขุนนางกังฉินเออตงฉินนะฮะเป็นมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับก็พายเรือหาศพซีหยวนเพื่อจะมาทำพิธีให้ถูกต้องนะฮะแล้วก็กลัวว่าพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยจะมากินศพซีหยวนเป็นอาหารก็เอาปั้นข้าวเหนียวนะครับ ปั้นข้าวเหนียวโยนลงไปในน้ำ เพื่อให้กุ้งหอยปูปลาเนี่ยมากินข้าวเหนียวแทนที่จะไปกินศพซีหยวน นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยตำนานเขาก็แต่งต่อไปเล่าต่อไปบอกว่า ซีหยวนมาเข้าฝันชาวบ้าน บอกว่าไอ้ข้าวเหนียวที่โยนลงไปเนี่ย ได้รับแล้วนะ แต่ว่าแทบได้รับน้อยมากเลยเพราะว่ากุ้งหอยปูปลาแย่งกินหมดนะครับ ก็ขอให้ชาวบ้านห่อข้าวเหนียวเนี่ยใส่ใน ใบไผ่ นะฮะหรือใบจากแล้วก็โยนลงไปอ่า พอชาวบ้านทำตามเขาก็ ซีหยวนก็มาเข้าฝันอีกบอกว่าได้รับมากกว่าเดิม แต่ก็ยังโดนกุ้งหอยปูปลาแย่งกินอีกใช่ไหมฮะเพราะว่าการห่อใส่ไอ้ใบจากเนี่ยไอ้กุ้งหอยปูปลาบางตัวมันก็คิดว่าไม่ใช่อาหารก็ไม่สนใจแต่บางตัวมันอาจจะรู้ว่าเอออันนี้เป็นอาหารนะกินได้อะไรแบบนี้ ซีหยวนก็มาเข้าฝันอีกว่า ให้ชาวบ้านทำอย่างนี้ ให้ เรือที่จะเอาบ๊ะจ่างเนี่ยไปใส่ลงน้ำเนี่ย ให้ตกแต่งเป็นเรือมังกรพวกกุ้งหอยปูปลาก็จะนึกว่าอันเนี้ยเป็นของเซ่นไหว้ของเทพมังกรซึ่งปกป้องท้องทะเลก็ไม่กล้าไม่แย่ง เอ่อ ต่อมาภายหลังเนี่ยก็ชาวบ้านก็เอาตรงเนี้ยมาเป็นแข่งประเพณีนอกจากมีพิธีไหว้ บ๊ะจ่างแล้วเนี่ย ก็พอตอนบ่ายเขาก็จะมีการแข่งเรือมังกรเป็นของคู่กันนะฮะแข่งเรือมังกรเนี่ยเราจะเห็นเทศกาลนี้ ทางจีนตอนใต้เป็นหลักเลยทางเหนือไม่ค่อยเห็นนะครับ ทางจีนตอนใต้เนี่ยหลักๆก็เราจะเห็นที่ไต้หวันก็มีสิงคโปร์นะจีนมาเลฮ่องกง ก็จะแข่งกันหรือแต่จีนพวกในพวกซัวเถาพวกอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะมีนะฮะทางตอนเหนือก็จะไม่มีอันนี้นะครับ ทีนี้ การไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยเขาจะไหว้ในตอนเช้าเขาจะเอาบ๊ะจ่างเป็นคู่นะจัดไหว้เป็นคู่เป็นคู่นะครับ ธูปสามดอกหรือห้าดอกผลไม้มงคลห้าอย่างชาห้าถ้วยนะครับไหว้ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะมี การแข่งเรือมังกรกัน อันนี้เนี่ยผู้รู้เขาก็บอกว่ามันเป็นกุศโลบายนะครับ เอ่อเพราะว่าห้าเดือนห้าเนี่ยมันช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูการช่วงเปลี่ยนผ่านจากผัดจากฤดูหนึ่งไปฤดูหนึ่งเนี่ยมักจะมีเทศกาลเสมอนะครับจากฤดูหนาวเข้าฤดูเพาะปลูกเราก็มีชุนเจียใช่ไหมเริ่มฤดูเพาะปลูกชุนเจียหรือตรุษจีนใช่ไหมอ่าเชงเม้งก็เป็นช่วงต่ออ่าเปลี่ยนผ่านต่อฤดูในช่วงจาก หน้าฝนมาเป็นหน้าร้อนเอ่อช่วงจากหน้าหนาวมาเป็นหน้าร้อนนี่ก็ เอ่อช่วงจะเข้าหน้าร้อนเนี่ยจริงๆเขาไม่ฤดูของจีนเนี่ยมันมันเป็นสี่ฤดูนะมันไม่เหมือนเรานะนะฮะ พอช่วงจะเปลี่ยนมาเป็นหน้าร้อนเนี่ย มันจะมีฤดูใบไม้ผลิใบใบไม้ร่วงใบไม้ผลินะฮะ ของเราเป็นร้อนหนาวฝนใช่ไหมครับ ช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูเนี่ยเขาก็จะ มักจะมีเทศกาลเฉลิมฉลองกันนะฮะมันก็เป็นกุศโลบายเพราะว่าช่วงเนี้ยจะเข้าหน้าร้อนแล้ว เออร้อนอบอ้าวหยางแรงพอเปลี่ยนช่วงเปลี่ยนฤดูเนี่ย คนมักจะสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับก็มีการเอ่อ ทำอาหารขึ้นมาปรับหยินหยางนะฮะในช่วงเปลี่ยนเปลี่ยนผ่านฤดูแล้วก็ บ๊ะจ่างเนี่ยเป็นเอ่อข้าวเหนียวนะฮะถ้าทำดีๆอบแห้งดีๆห่อใบจากมันก็จะเก็บไว้ได้นานแล้วก็มีคุณค่าสารอาหารครบนะครับแล้ว ในวันไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยก็จะมีการจุดกำมะถันนะครับไล่แมลงมีพิษพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอตะขาบอะไรเงี้ย เพราะมันจะออกมาในเวลานั้นก็จุดไล่นะครับแล้วก็จะกินเหล้า หรือน้ำชาผสมสมุนไพรนะครับเพื่อบำรุงร่างกายสมัยก่อนเขาจะมีการเย็บปักถุงหอมแล้วเอาไปแขวนตามที่ต่างๆด้วยซึ่งเดี๋ยวนี้คงคงจะไม่มีละข้ออันนี้ก็คือ background ที่ผมเล่าให้ฟังว่า เทศกาลเนี่ยมีมาอย่างไงซึ่ง หลายๆท่านก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ทีนี้ ผมกำลังจะบอกท่านว่า ตำนานต่างๆเหล่านี้ มันไม่มีตำนานเดียว ในแต่ละท้องที่ เขาก็จะมีตำนาน ของเขาซึ่ง ไม่เหมือนกัน อ่า ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนะฮะ ทางตะวัน ออกเฉียงใต้ของมณฑลเจียงซูนะครับ เอ่อ แล้วก็มณฑลเจ้อเจียงนะครับเจ้อเจียงเซ่าซิงหนิงโปพวกนี้เขาก็ มีอีกตำนานหนึ่งเออจะมีอีกตำนานเขาเชื่อว่า เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยเป็นการรำลึกถึงไม่ใช่ซือหยวนแต่เป็นเอ่อบุคคลอีก ท่านหนึ่งชื่อว่าอูจือซีอูจือซีนี่เป็นเอ่อเสนาบดีของรัฐอูนะครับเสียชีวิตเมื่อปี สี่ร้อยแปดสิบสี่ ก่อนคริสตกาลนะครับ รัฐอูเนี่ยผมเคย เล่าให้ฟังละ เอ่อ ในเรื่องของ กระบี่วิเศษของโกเจียนนะฮะถ้าใครยังไม่เคยดูลิปคลิปเนี้ยก็ลองไปหาดูสนุกมากคลิปนี้คนวิวเป็นล้านเลยนะฮะมันไปเกี่ยวกับโกเจียนอูจือซีเนี่ยพอโกเจียมเนี่ยรบกับเอ่อ อูหวังนะฮะกษัตริย์แคว้นอูคือฟูชัยแล้วก็แพ้โดนจับมาเนี่ยโกเจียนก็ใช้คนศึกสาวงามคือส่งไซซีนะฮะ ที่เป็น ภรรยาของที่ปรึกษาตัวเองฟ้านหลี ไป ยั่วยวนให้กษัตริย์แคว้นอูหรือฟูชัยเนี่ยลุ่มหลงนะครับไม่สนใจราชการบ้านเมืองซึ่งอูจือซีเนี่ยซึ่งเป็นคุณนางแคว้นอูเนี่ยดูออก ก็พยายามทับทานแต่ ทาง ฟูชัยเนี่ยไม่ฟัง ไม่ฟังจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยอูจือซีเนี่ยด้วยความเจ็บช้ำ ก็พยายามคัดค้านจนกระทั่งฟูชัย ฆ่า อูจือซีนะครับ แล้วก็เอาศพโยนลงแม่น้ำนะครับ แม่น้ำเนี่ยก็ ในวันที่ห้าเดือนห้านะฮะคือเทศกาลตัวอูนี่แหละแล้วประชาชนในทางตะวันออกเฉียงใต้ของเจียงซูเออเซาซิงหนิงโปเจ้อเจียงอะไรพวกนี้เขา เชื่อว่าอันนี้เป็นการรำลึกถึงอูจือซีแล้วมันก็มีอีกตำนานหนึ่ง เอ่อ คนที่เชื่อตามตำนานเนี้ยจะอยู่เอ่อ แถวทางใต้นะครับ เอ่อเป็นเอ่อทางพวกไอ้กวางตงกวางซีเนี่ยเป็นเทศกาลของทางใต้ที่เออเป็น เขาเชื่อว่าเป็นการรำลึกถึงหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเฉาเอ๋อ เฉาเอ๋อเนี่ยเป็นลูกสาวของ เหมือนกับสมัยนั้นมันเป็นพ่อมดหมอผีเอ่อผู้ทำพิธีต่างๆของราชสำนักชื่อเฉาซุยนะครับ เฉาซุยเนี่ยเขาก็ทำการระลึก นะฮะ บวงสรวง ระลึกถึงอูจือซี ของรัฐแคว้นอูนี่แหละนะครับระหว่างทำพิธีอยู่เนี่ยปรากฏว่า พลัดตกลงไปในน้ำชื่อแม่น้ำซุ่นนะครับ ลูกสาวเนี่ยคือชาวเอ๋อเนี่ยก็ ดำน้ำลงไปงมหา หาอยู่ตั้งนานไม่ยอมเลิก จนกระทั่งเข้าถึงวันที่ห้าเนี่ยชาวบ้านพบว่า ทั้งพ่อทั้งลูกเนี่ยจมน้ำตายทั้งคู่นะครับชาวบ้านเนี่ย ก็ เลยเปลี่ยนชื่อแม่น้ำซุ่นเนี่ยมาเป็นแม่น้ำเฉาเพื่อเป็นเกียรติแก่สตรีท่านนี้คือเฉาเอ๋อ เราได้ว่า ตำนาน ที่เกี่ยวกับเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยมันมีหลายตำนานแต่ทุกตำนานนี้เกี่ยวข้องกันหมดนะฮะตำนานที่ว่าอูจือซีก็ตามหรือเฉาเอ๋อก็ตามเนี่ย เฉาเอ๋อเนี่ยก็ไปเกี่ยวข้องกับอูจือซีเพราะคนพ่อเนี่ยเฉาซีเนี่ยตกน้ำเนื่องจากทำพิธีบวงสรวงอูจือซีในเทศกาลนะครับแล้วก็ตำนานแรกซีหยวนซีหยวนก็คือบุคคลที่อยู่ในร่วมสมัยของรัฐพวกนี้แหละคือตำนานเนี่ยมันใกล้เคียงกันนะครับ แต่สันนิษฐานว่า ที่มา ของเทศกาล ตวนอู่เนี่ยหรือตวนอู่เจียเนี่ย เข้าใจว่าดั้งเดิมเนี่ย วิเคราะห์ไว้ว่า มันเป็นเทศกาลของ ชนกลุ่มน้อยทางใต้หรือพวกไปเย่นะครับ จุดชี้ขาดคืออะไรรู้ไหมฮะท่านผู้ชม ที่บอกว่าเทศกาลนี้ไม่ใช่เทศกาลทางเหนือเนี่ย เพราะว่าบ๊ะจ่างเนี่ยที่ว่าเราห่อเนี่ยมันเป็นข้าวเหนียวฮะ วัฒนธรรมทางใต้วัฒนธรรมไปเย่เวียดนามไทยลาวอะไรพวกนี้เนี่ย กินข้าวเหนียวนะครับ แม้แต่ทางใต้บ้านเราเนี่ย ที่ว่าคนใต้ไม่กินข้าวเหนียวเนี่ย คนใต้ก็ยังว่าใช้ผีเอ่อใช้ข้าวเหนียวในการไหว้ผีบรรพบุรุษอย่างในพิธีแต่งงานเนี่ยเขาจะมีพิธีกินเหนียวก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยมาไหว้ผีบรรพบุรุษอีสานเหนือนี่กินข้าวเหนียวอยู่ละภาคกลางนี่กินข้าวเจ้าแต่ว่าก็กินข้าวเหนียวด้วยนะฮะเวียดนามลาวมีวัฒนธรรมกินข้าวเหนียวย่อมไปถึงพวกไปเย่หรือชนกลุ่มน้อยในทางตอนใต้ของจีนกินข้าวเหนียวทั้งนั้นนะฮะทางเหนือไม่มีครับทางเหนือไม่มีวัฒนธรรมกินข้าวเหนียวนี่เป็นเทศกาลของทางใต้แท้ๆและอย่าง ที่ ตัดสินเด็ดขาดเลยว่า เทศกาลเนี่ยมันเป็นเทศกาลเนี่ยมีรากฐานดั้งเดิมมาจากชาวใต้เนี่ยเพราะอะไร เพราะว่า ทำไมรู้ไหมฮะ ข้าวเหนียวในสมัยโบราณเนี่ยพวกข้าวเจ้าข้าวเหนียวอะไรมันปลูกทางเหนือไม่ได้มันหนาวมันเป็นพืชทางใต้ ทางใต้ก็ปลูกกัน เวลาเราไปทางเหนือนะเราไปกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะหรือเมี่ยนเฉียวเนี่ยมีอย่างเดียวฮะ ไอ้เส้นเหลืองๆที่ทำมาจากข้าวสาลี นะฮะ พวกเส้นที่ทำมาจากข้าวเจ้าทั้งหลายเนี่ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยจับเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่สารพัดเส้นเส้นเกี๊ยมอีเนี่ย ปลูกทางใต้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคนเหนือทางเหนือไม่รู้จักจีนทางเหนือไม่รู้จักนะฮะสมัยก่อนสมัยโบราณมันปลูกพวกนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ที่เป็นตัวชี้ขาดเลย นะจากการวิเคราะห์ของผมเนี่ยเป็นตัวชี้ขาดอันนี้เป็นเทศกาล ของชนกลุ่มน้อยทางใต้โดยเอาตอนหลังเนี่ยจีนเนี่ยแผ่นดินใหญ่เนี่ยต้องการกลืนกายก็เอาตำนาน ซีหยวนตำนานอูจือซีเข้ามาสวม อ่าเอามาอธิบายนะครับ เทศกาล ทางใต้เนี่ยพวกไปเย่เนี่ยทางใต้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย เวลาการคมนาคมเขาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเขาใช้ใช้ลำไม้ไผ่ยาวๆครับมัดรวมกันแล้วก็ยืนบนลำไม้ไผ่แล้วใช้ไอ้ลำไม้ไผ่อีกลำหนึ่งสำหรับอย่างนี้ นะครับ ดันไป ท่าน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 ดูเอใน เอ่อในคลิปวิดีโอท่านก็จะเห็นลำไม้ไผ่ยาวๆเนี่ยก็คือที่มาของเรือมังกร แล้วคนทางใต้เนี่ยนับถืองู นะฮะอย่างเมืองไทยเมืองลาวเขมรก็อะไรฮะ มักกะละ พญานาคนะฮะ มังกรตอนหลังของของจีนฮั่นเนี่ยก็คือมังกรมังกรก็จากพญานาคมันก็เปลี่ยนเป็นมังกรได้ก็ไม่เห็นมันมันก็ใกล้เคียงกันก็เป็นที่มาของการแข่งเรือมังกร นะฮะ แล้วเอ่อการบูชามังกรเนี่ยของชนกลุ่มน้อยเนี่ยเขาก็จะเอาข้าวเหนียวใส่กระบอกไม้ไผ่นะฮะเพราะมังกรอาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็โยนไปในน้ำอันนี้ก็คือที่ที่มาของเอ่อบ๊ะจ่างนี่เองใช่ไหมครับทีนี้พอมันมีการกลืนกลายในทางวัฒนธรรมเนี่ย ชาวฮั่นก็แต่งเรื่อง เข้าใจว่าเป็นการแต่งเรื่องซีหยวนแต่งเรื่องอูจือซีเข้ามาสวม นะครับ ก็กลายเป็น เทศกาล รำลึก ซีหยวนขึ้นมาก็มันก็เลยมันมันเหมือนกับว่าเป็นการเอา เอ่อกลืนนะฮะกลืนเอ่อวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้ามาสู่วัฒนธรรมฮั่นวัฒนธรรมใหญ่ใช่ไหมครับเอ่อเทศกาลแข่งเอ่อพวกนับถือพญานาคนับถือมกละนับถืออะไรเงี้ยพญางูงูวิเศษอะไรก็ ตอนหลังก็กลายเป็นมังกรนะฮะ ก็เป็นการแข่งเรือมังกรเนี่ยอันนี้เนี่ย เอ่ แต่เดิมเนี่ยกล่าวโดยสรุปเนี่ยเทศกาลเนี้ยมันมีอยู่แล้วนะครับ เป็นเทศกาลเฉลิมฉลองทางการเกษตรของคนชาว ทางใต้นะฮะโดยใช้ข้าวเหนียวซึ่งทางเหนือไม่มีนะฮะไม่มีเป็นการเฉลิมฉลองความอุดมสมบูรณ์ในทางการเกษตรและการเพาะปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า พอเมืองจีนเนี่ยเปลี่ยน การปกครองมาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนในปีหนึ่งเก้าสี่เก้าเนี่ยเขาไม่ได้รับเทศกาลตัวหนูจีหรือเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเนี่ยเป็นเทศกาล หลักของประเทศจีนนะ เพิ่งมารับตอนปีสองพันแปดเท่านั้นเอง เพราะตอนนั้นเนี่ยประเทศจีนเนี่ยเริ่มเจริญละชาวจีนก็เริ่มกลับมาหารากเหง้าตัวเองนะฮะหลังจากทิ้งไปซะนานไปนับถือฝรั่งชาวจีนก็เริ่มเฮ้ยของเราก็มีดีก็มาฟื้นฟู นะฟื้นฟูตรุษจีนอ่าฟื้นฟูเชงเม้งฟื้นฟูอ่าไหว้พระจันทร์ฟื้นฟู เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างหรือตัวหนูเจีย นะครับก็เริ่มเริ่มมารับกันปีสองพันแปดเดิมนี่ไม่รับนะเดิมเนี่ยเขามองว่าไอเนี่ยเป็นเทศกาลของชนกลุ่มน้อย พวกไปเว่ทางใต้แค่นั้นเองไม่ใช่ของจีนฮั่นแท้ๆ เอ๊ะ เพิ่งมารับเมื่อปีสองพันแปดนี่เองแต่หนึ่งเก้าสี่เก้าไม่มีนะไม่มีเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างของของทางประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยเขาไม่ได้รับ พอมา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 รับเมื่อปีสองพันแปดแล้วตอนหลังก็ ให้เป็น วันหยุดด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ได้รับเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมในปีสองพันเก้าเนี่ยผมก็เอาเกร็ด ประวัติที่ ไม่ค่อยมีคนพูดถึงไม่ค่อยมีคนเล่าให้ฟังนะฮะว่าที่มาที่ไปอ่ะจริงๆมันมาจาก การแข่งเรือ นะฮะการนับถืองูซึ่งตอนเราต่อมาเป็น ชาวมังกร นะครับ ของชนกลุ่มน้อยนะครับแล้วบวงสรวงเพื่อให้การเพาะปลูก ได้ผลก็เอาข้าวเหนียวเนี่ยใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วโยนลงน้ำ ตอนหลังเนี่ยวัฒนธรรมจีนฮั่นมากลืนวัฒนธรรมท้องถิ่นก็แต่งเรื่องซีหยวน นะ มาสวมนะแต่งเรื่องอูจือซีมาสวมแต่งเรื่องเฉาเอ๋อมาสวมแต่ละแต่ละพื้นที่มันก็มีตำนานของตัวเองแต่ตำนานที่ว่า ฮอตฮิตที่สุดคนพูดกันถึงมากที่สุดก็คือกวีซีหยวนนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร